วันนี้โมตาดก็จะแนะนำเรื่องของการใช้เครื่องมือพิเศษในงานถอดประกอบเครื่องนะครับ ก็จะเป็น ไขควงตอกนะครับนายช่างมือใหม่นะครับ ถ้าเจอปัญหาเรื่องของการน็อตขันน็อตโดยเฉพาะน็อตหัวแฉก นะครับ จะมีในตระกูลพวกยามาฮ่านะครับ แล้วก็ซูซูกินะครับ ตัวเก่าๆนะครับ ที่ยังเป็นหัวแฉกอยู่ นะครับ การที่เราจะเอาออก นะครับนายช่างมือใหม่จะเจอปัญหาก็คือเราต้องมีหัวดอกตอกแฉกอย่างนี้ นะครับ มันจะเป็นตัวแหลมแล้วก็ตัว ว่าไงแฉกใหญ่แฉกเล็กอย่างนี้แหละนะครับ เราก็เทียบให้มันตรงให้มันใหญ่ นะครับ ให้มันเต็ม อันไหนมันเต็ม ลึกแล้วก็เอาหัวตัวที่มันเต็มเต็มนะตัวนี้ได้นะครับ ได้มาแล้วก็กระตุ้นน็อตก่อนนะครับ กระตุ้นน็อตก่อน ก็ตอกนี้ก่อนครับ ตอกนะครับนะเมื่อกี้กระตุ้นนะครับเผื่อมีฝุ่นมีเขม่าตะกอน นะครับ เราจะขันออกนะครับ เราจะขันออกก็หมุนไปทวนเข็มนะครับ ถ้าเราจะขันเข้าก็หมุนไปตามเข็มมันจะเป็นล็อกของมันนะครับ นะเห็นไหมหมุนได้ ต้องปรับตัวนี้ก่อนนะครับกดลงไปนิดนึงแล้วก็หมุน ขันเข้านะครับ หมุนอีกขันออกนะครับ แล้วก็มือจับให้แน่น กดลงแค่นั้นนะครับ จับให้แน่นให้ตรงๆ นะครับค้อนนะครับ จับให้ขนาดพอดีกับมือที่เราจะตอกให้ตรงนะครับ ตอนนี้เราจะคลายออกทวนเข็มนาฬิกานะครับ หมุนล็อกมาแล้วทำการตอกเลยครับ นะครับ ตอกออกง่าย ขันเข้านะครับ เวลาขันเข้าก็ขันเข้าตามเดิมนะครับ ขันเข้าตามเดิม ก็หมุนนะครับไขควงตอกด้ามไขควงตอก นะครับ กดลงไปแล้วก็หมุน นะครับ อันนี้คลายออก อันนี้ขันเข้า นะครับ หมุนไปแล้วก็ตอกเข้าเหมือนเดิมครับ กดลงตรงตอก นะครับ โอเคครับ แน่น คลายออกครับ หมุนครับ ปึ๊บ ต่อครับ ออกครับ อันนี้ก็สาธิตเรื่องของการใช้ไขควงตอกตอกพวกหัวแฉก แต่ถ้าไม่ออกจริงๆก็หาวิธีนะครับ โดยการสกัดนะครับ หา ตรงที่เรา นะครับ ที่จะต่อออกได้นะครับ ไม่ให้เสียหายกับอุปกรณ์ที่เราจะใช้น็อตเราเปลี่ยนใหม่ได้นะครับ อันนี้ก็ตอกสองตัวนี้ไม่ไม่ออกนะครับ ไม่ออก แล้วก็ดอกตอกของผมมีอยู่สองดอก นะครับ นะ ถ้าเจอปัญหาก็จะแบ่งปันนะครับ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับ ใครมีวิธีก็บอก ตอนนี้ผมเจอวิธีนะครับที่จะเอาออกนะครับ โดยมี <laughs> แบบบ้านๆไงก็ไม่รู้นะครับอ่า ผมตอกไปแล้วหัวน็อตมันจะเสียนะครับ ก็บิดนะครับอ่าเราใช้ไขควงตอกนะก็คือบิด เวลาเราจะขันออกก็บิดทวนเข็ม ขันเข้าก็บิดจังหวะนะครับ นี่ขันเข้านะครับ เช่นขันเข้า ตอกนะครับ เวลาขันออกเราก็บิด นะครับ นะครับ แล้วก็ตอกตอกให้แรงนะครับไม่ต้องย้ำอะไร ปั้ง ปั้ง ก็คือมันบิดไปเฉยๆนะครับ นะครับ แล้วก็บี้ไปด้วย แล้วก็หัวน็อตเราก็จะเสียด้วย ตอนนี้มันก็เสียไปแล้วล่ะนะครับ แต่เครื่องนี้มันจะผ่าออะไรนะครับ ไม่ได้ไปใช้ นะ ก็เลยมาแบ่งปันกับพวกเรา นะครับ เอามาลองใช้วิชามารนะครับ วิชามารก็ก็จะใช้คีมล็อกตัวดีๆ นะครับ ผมก็จะจับตรงที่อ่า หัวแฉกดอกตอกของเรานะครับตั้งให้แน่นก่อน นะครับตั้งให้แน่น นิดนึง อัดให้แน่นนะครับ อึ๊บเข้าไป ตัวสุดท้ายไม่รู้จะออกไหม นะครับก็จะย้ำตอกไปเรื่อยอย่างนี้แหละครับตอกลงให้มันรอบๆก่อน แยกไป ไปเรื่อยๆนะ ไปเรื่อย ไปแล้วออกออกแล้วครับ นะมันจะออกง่าย ไม่รู้ว่าใช้ควงตอกใช้ได้หรือไม่นะครับก็เลยแบ่งปันบางคนไม่มีควงตอกก็ใช้หัวแฉกดอกใหญ่ๆแล้วก็ซิมล็อกจับนะครับแล้วก็ค้อนตอกแล้วก็หมุนไปตามทิศทางของเรา เนี่ยมันไม่มีที่ตอกแล้ว นะครับมันไม่มีที่ตอกแล้วเราก็แค่กระตอกกระตุ้นมันนะครับ ตอกกระตุ้นมันเราจะเอาหัวมันบันนี่แหละ ใส่เข้าไป มันหมุนไม่ได้แล้ว นะครับตอกมันแรงๆเลย นะกระตุ้นมันก็คือกระตุ้นน็อต นะครับกระตุ้นน็อตเข้าไป อ่าตอกไปเรื่อย ไปเรื่อย แล้วก็ยับหัวอยู่ แฮนเบน อ่า ก่อนที่จะสับนะครับเราจะสับอยู่ กระตุ้นกระตุ้นเกลียวนะครับจอดไปนาน เปลี่ยนไหม ปึ๊บ พิเศษอีกขึ้นมา สับเลยครับ สับเอาเหลี่ยมก่อนนะครับ ปึ๊บให้มีเหลี่ยมก่อน ปึ๊บนี่แล้วแล้วก็ทวนเข็มเลยครับตอกทวนเข็มเลย ตอกทวนเข็มออกไปเลย เรียบร้อยครับ แล้วก็หมุนออกเลยครับ นี่ก็คือแก้ปัญหาของน็อตที่ขันไม่ออกนะครับ แบ่งปันกันในช่างมือใหม่ โอเคนะครับ ขอบคุณครับ